Quillo.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ สบายดีกันสุภูสุขคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะณตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่แลงแคสเตอร์นะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาไปชมออมิชฟาร์มนะคะ ไปนั่งรถม้าค่ะ <laughs> เราจะเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไงนะในฟาร์มของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปชมบรรยากาศกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอากาศแจ่มใสมากค่ะนะคะ เช้านี้โอ้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมค่ะ ไปชมกันเลย สองข้างทางเราก็จะมองเห็นแต่ความเขียวขจีของพืชไร่ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองข้าวโพด ข้าวสาลีหรือว่ายาสูบนะคะ ก็คือเขาจะปลูกกันมากค่ะในบริเวณแถบนี้นะคะ แล้วก็ฟาร์มขนาดใหญ่ของชาวออมิชแล้วก็ร้านรวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ สถานที่ท่องเที่ยว ร้านขายพวก gift shop นะคะต่างๆ มากมายค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาบริเวณแถบนี้นะคะ คือมีให้เราได้เข้าไปเที่ยวชมเยอะ
Yeah.
ค่ะ
Yeah, right there, and I passed it.
Yep, right here.
Your destination is on the right.
Thank you, thank you. ถึงแล้วมาถึงแล้วอ๋อไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ฟาร์มเขาใหญ่มากเลยนะ ขนาดใหญ่
Well, they got big, big ass buggies.
อ๋อ Yeah, I see that. They can hold a lot of people. <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ก็มีแต่ฟาร์มทั้งนั้นเลยนะคะแต่ฟาร์มขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะแถวนี้ นี่ก็เป็นม้านะคะ horse and buggy นะคะ ที่เราจะนั่งกันนะคะแบบว่า town tour farm tour นะคะ เราก็เลือกเอา อันนี้เป็นราคานะคะ ม้าเขาแต่ละตัวคือมีแต่ตัวใหญ่ๆมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นรถม้า คือวันนี้คือนั่งได้หลายคนนะคะ พามาชมนะวันนี้จะพานั่งรถม้าทัวร์นะคะ <laughs> เคยเห็นแต่เขานั่งกันนะที่แถวบ้านเนาะก็มีชาวออมิชเยอะใช่ไหมคะอันนี้อยากจะพามานั่งเพราะว่าที่แถวบ้านนะเขาไม่ได้ทำแบบให้เราทัวร์แบบนี้นะคะ
See, we could probably.
How is you? How are you?
How are you? It's very good, isn't it? ตอนนี้เราก็นั่งรถม้าแล้วนะคะ เขาก็นำเรา เอ่อทัวร์นะคะ ผ่านฟาร์มก็จะเป็นฟาร์ม ผลไม้ มีทั้งพีช มีทั้งแอปเปิล มีทั้งพรุนนะคะ ซึ่งกำลังดกเลยค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พีชเนี่ยก็มีเริ่มมีลูกสีแดงๆแล้วนะคะ ก็เขาเก็บไปขายบ้างแล้วก็มีนะคะ ที่ farm market ที่ข้างๆ ตรงที่เราไปขึ้นม้ากันนั่นแหละนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เขาก็พาเราทัวร์นะคะ ชาวออมิชนะคะ เป็นคนที่นั่ง บังคับม้านะคะ แล้วก็เขาก็คุยให้เราฟังเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็เราก็สามารถถามเขาได้ เราอยากทราบอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา เราก็สามารถถามเขาได้นะคะ ในรถคันนี้เรานั่งกันมา หก คน รวมทั้งคนบังคับม้าก็เป็น เจ็ด คน ซึ่งสองสามีภรรยามาจากรัฐฟลอริดา เขานั่งกันอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเขาก็มีคำถามกับชาวออมิชนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ ว่าชาวออมิชใช้รถยนต์ไหม มีรถยนต์ขับไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตอบว่า เขาไม่ได้ใช้รถยนต์ แต่ถ้าเด็กอายุ สิบหก นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า Rumspringa นะคะ ซึ่งสามารถให้เด็กของเขาออกไปใช้ชีวิตอย่างกับพวกเราได้ สามารถมีรถได้นะคะ จนกว่าที่เขาจะอายุถึง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีประมาณนี้แหละนะคะ คือในช่วงที่เขาจะต้องตัดสินใจหาคู่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะอยู่เป็นชาวออมิชต่อไป หรือว่าจะไปใช้ชีวิตแบบพวกเรานะคะ ถึงตอนนั้นถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจที่จะออกมาใช้ชีวิตอย่างกับพวกเรา เขาก็สามารถมีรถได้ แต่ถ้าเกิดเขาตัดสินใจเป็นชาวออมิช เขาก็จะต้องยกเลิกทุกอย่างที่เกี่ยวกับการออกมาใช้ชีวิตเหมือนอย่างพวกเรา แล้วก็ไป เป็นสมาชิกของโบสถ์นะคะ สมาชิกของกลุ่มของชาวออมิช แล้วเขาก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆที่ตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตแบบพวกเราเนี่ย พ่อแม่ยังติดต่อลูกอยู่อีกหรือเปล่านะคะ เขาก็ตอบว่าก็ยังติดต่อกันอยู่ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ก็ยังยังพ่อแม่ก็ยังไปมาหาสู่ลูกอยู่นะคะ เป็นบางครั้งบางคราวค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านของชาวออมิชนะคะ ซึ่งบ้านของเขาก็สวยงามนะคะ แล้วก็เราก็จะจอดกันที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มด้วย ซึ่งเขาก็จะพาเราเข้าไปชมนะคะ ตอนนี้เขาพาพวกเรามาจอดที่ฟาร์มนะคะ ก็จะเข้าไปดูในบ้านของเขานะ เป็นโรงเก็บพวกฟางไว้ให้กับ สัตว์นะคะ ให้วัวให้ม้าของเขานะคะ
Yeah, call it wheat straw. They, they sell that now because they don't have no use for it on the bill. But straw is expensive right now. It is
โรงโรงนาของเขาใหญ่มากนะคะ
And wheat is expensive. They're gonna make good money
เพื่อนๆเก็บหญ้า
on wheat. Now, if people ain't making money on, on, on milk, but
ได้เยอะมากนะคะเขาต้องเก็บหญ้าไว้
they got tobacco. They're getting like six, seven thousand dollars an acre tobacco.
ในช่วง ฤดูหนาวเพราะว่าในฤดูหนาวนี่ไม่สามารถที่จะทำ การเกษตรอะไรได้นะ
It's four dollars a pound now.
คะต้องเก็บไว้ให้ต ลอดปีสำหรับม้าสำหรับ
I used to farm for thirty cents. They changed, ain't it?
วัวนะคะเพราะแต่ละ ฟาร์มนี่มีแต่ฟาร์มใหญ่ๆ
Yeah, that's right. I don't know if this is original or not, but this is a hundred sixty years old, this barn. And that was a piece built to it later. This, this was the main part here. They used to hang tobacco in here.
เขาบอกว่าบานนี้ เนี่ย
See them had the rails in here?
ร้อยหก สิบปีแล้วนะคะ
Mm-hmm. And then they dry.
คือเก่า แก่มากนะ
See, down, down south, they cut tobacco
คะบานนี้เก่าแก่มากๆ
on the field, right? Mm-hmm. I mean, they take the leaves off as they go. But we take the whole stalk and stuff,
โอ้ โอเค
tow stuff around.
ว้าว
Yeah, it's an old inter. I don't know how old it is.
The wheel is something.
Steel wheels. We don't have rubber tire.
<laughs>
No rubber tires.
Yeah, I know, I see.
Yeah, we have uh, steel wheels.
โอ้คือล้อของเขา มันเป็นเหล็กหมดเลยนะมันไม่มี
The barn's empty
tire นะคะไม่มียาง
corn.
เขายังใช้อยู่นะเพื่อนๆก็ยังใช้ก็ใช้ในฟาร์มนะคะไม่ได้เอาออกไปวิ่งบนถนนใช้เฉพาะในฟาร์มของเขา
I have that relatives that are Amish, and we used to jump in the tub in the silo and jump.
อ่าลูกวัวน้อยแมลงวันเยอะมากเลยน่าสงสารจังเลยค่ะเขาต้องเขาให้นมนะคะเขาให้นมเป็นขวดนะเพราะว่ายังเล็กอยู่
They own all the farms around here pretty much.
ตอนนี้ เขาก็พาเราลงมาเดินที่
And they come from Kentucky. They bring them over to Kentucky.
บริเวณ คอกวัวนะ
They bring them over to sales, and they sell them.
คะคอกวัวคอกม้าอย่างที่เราเห็นเนี่ย
Now they're bringing nine thousand dollars a piece.
แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ
They used to be four or five thousand.
ฟาร์มนี้ ก็มีวัวไม่ ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ
Now they're nine.
ตรงส่วนนี้เป็นบริเวณที่เขาไว้รีดน้ำนมวัวเมื่อก่อนนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าทำแล้วไม่คุ้มเพราะว่าคือน้ำนมราคาถูกมากค่ะออกจากฟาร์มนี่คือราคา
Mm, so cute.
ถูกมากนะคะเขาก็เลยตัดสินใจไม่ทำกันเพราะว่าไม่
Then you golden retriever.
คุ้มค่านะคะ
Instead from the cow as a dog.
เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ก็เลยมีน้องหมามาแทนนะคะ
<laughs> Oh, hi, sweetie.
<laughs> น้องหมาสองตัวอยู่ใน นี้
How are you? Huh? How are you, sweetheart? Huh? Oh, you want to get out of there? Huh? You want to go play? There you. Oh.
Over the cow stable, then they put the
ส่วนตรงนี้เป็นห้องที่เขามีแท้งไว้เก็บน้ำนมวัว
Oh.
เวลาที่เขารีดน้ำนมวัวออกมาเขาก็จะมาเก็บไว้ในแท้งใหญ่ๆเนี่ยแหละนะ
Oh, milk. Yeah.
คะแล้วก็จะมี
Yeah, I see that.
รถ
So the milk it go into the tank
ทรัคคันใหญ่ๆมารับ น้ำนมวัวไปแล้วก็ไปทำการพาสเจอไรซ์
and then oh,
ลงขวดนะคะออกขาย
And then they pasteurize it. Yeah, we don't pasteurize.
แล้วก็มีเครื่อง ปั๊มน้ำนมเนี่ยเครื่องรีดน้ำนมนะ
this this one not pass pasteurized,
คะที่อยู่ตรงนี้เอาไว้ให้เราได้ชมนะคะ
just keep oh whole milk.
You have a lot of cows in Thailand?
แต่ทุกวันนี้คือเขาไม่ได้ทำแล้ว นะคะ
A lot of dairies, a lot of dairies, farming land.
Yeah, Thailand. Yeah, oh yeah, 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 yep,
Is that right?
yep.
Oh, he he drink the milk.
ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณคอกม้านะคะ เขาก็พามาเดินดู มีม้าแคระด้วยค่ะ น่ารักดีนะคะ ม้าของเขาราคาแพงมากนะคะ เขาบอกว่า อ่า บางตัวนี่ราคาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเลยทีเดียว ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็หลาย แสนนะคะเพื่อนๆ
Hey, can I give my wife five dollars to ride that one right there?
แต่ละตัวม้าของ เขาเนี่ยแพงนะ คะ
Yeah.
Huh?
I'm sure she might bring them down.
เออ เสร็จจากชมภายในฟาร์มเราก็ออกมานะคะ ตรงนี้บริเวณสวนหน้าบ้านของเขา เขาก็ มี
Well, I'm gonna have to give you twenty there.
ของขายนะคะที่เราเห็นน่ะเป็น horseshoe นะคะ เป็น เอ่อ เกือกม้าที่ใช้แล้ว แล้วเขานำมาทาสีนะคะ แล้วก็มาวางขาย แล้วก็มีคุกกี้ มีน้ำไว้ขายนะคะ นี่ก็เป็นรถของรถม้าที่เขานำนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเช่นกันนะคะ ก็จะมาจอดแวะที่นี่ แล้วก็ให้เขาเข้าไปชมในฟาร์มนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของพวกเขา อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเขาจะตากผ้ากันข้างนอกนะคะ เขาจะไม่ใช้เครื่องอบผ้าแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ เขาก็จะตากอยู่ข้างนอกลักษณะนี้ตลอดนะคะ เวลาเราขับรถผ่านบ้านของเขาก็จะเห็นเสื้อผ้าตากทุกวันลักษณะนี้นะคะ นี่ก็เป็นบ้านของชาวเมนโนไนท์นะคะ แต่ละหลังก็สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเขาจัดบริเวณบ้านรอบๆบ้านก็สวยงามมากค่ะ
Three kids.
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ พระเจ้าอวยพร กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ